เจอครับบาทพระธุดงค์ครับ ปียะเมื่อกี้ผมผ่านมาทางนี้ครับเดินมาตรงนี้ครับแต่ว่าไม่เห็นหรือว่า มีเหตุอะไรเกิดขึ้นกับพระธุดงค์ครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับใช่ไหม สาธุสาธุครับพระธุดงค์จริงๆครับพระธุดงค์จริงๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้นะครับเนาะผมก็ได้เดินทางครับมาที่วัดป่าชายแดนกัมพูชาครับ ซึ่งมื้อนี้ครับ พระธุดงค์เนาะครับเนาะ เพิ่นก็ได้ปรากฏกายแล้วครับมื้อนี้ ญาติโยมโทรมาหาเพิ่นสิมารับกฐินเนาะครับเนาะ ผมก็ได้เดินทางมารอท่านตั้งแต่เช้าครับ ก่อนท่านจะเสร็จภารกิจก็ตอนนี้ ประมาณบ่ายโมงครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับผมก็ได้เดินเข้ามาตรงบริเวณ หลังวัดซึ่งหลังวัดตรงนี้ครับจะเป็น ป่าช้าครับ ป่าช้าตรงนี้ เป็น ร้อยร้อยปีครับ ซึ่งชาวบ้านบอกว่า เฮี้ยนจริงๆครับ กลางค่ำกลางคืนครับ ถ้ามาคนเดียว รับรองครับขนหัวลุกครับ บางคนถึงกับหัวนี่โกรนเลยนะครับ เพราะว่าผีที่ป่าช้าแห่งนี้เฮี้ยนจริงๆแต่ว่าพระธุดงค์เพิ่นก็มักมาปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะตอนนี้สิพาท่านผู้ชม เข้าไปหาพระธุดงค์ อ่ะผมต้องเดินออกมาทางป่าช้านี่นะครับ เพราะว่าทางนาเข้าบ่ได้นะครับเนาะเข้าไม่ได้อ่ะตามมาครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งป่าช้าบริเวณนี้นะครับเนาะมันนี่คือสิเข้าบ่ได้นะครับเพราะว่า ตอนนี้น้ำยังท่วมขังอยู่นะครับเนาะน้ำยังท่วมขัง เดี๋ยวผมสิหา ทาง เข้าทางไหนดีครับท่านผู้ชมครับมา มาทางนี้ละเข้าไม่ได้จริงๆมีแต่น้ำทั้งนั้นครับท่านผู้ชมครับ ปาด เข้าทางไหนนอกบาด หาทางเข้าแทบไม่ได้เพราะว่าวัดป่าแห่งนี้ครับ เป็นสถานที่ลุ่ม น้ำนี่ถ้าฝนตกจะขังทันทีครับ ไม่ว่าตกมากตกน้อยนะครับเนาะ อ่ะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิหาทางบอกมาเนาะเนาะ ไปหาพระธุดงค์ครับอ่ะตามมาครับ ฮะเหนื่อยครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ก็หาทางเข้ายากเหลือเกินนะครับเนาะ ไม่คิดไม่ฝันว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวครับแต่ก็ยังมีน้ำกักขังอยู่ครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าปีนี้ฝนดีมากนะครับเนาะ เอาละครับก่อนอื่นผมก็ต้องขอบอกกล่าวครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ณบริเวณป่าแห่งนี้ โดยเฉพาะเจ้าป่าเจ้าเขาครับภูตผีปีศาจบ่ว่าสิเป็นนางไม้ ผีปอบผีปอบผีโป่งผีกระสือผีกองกอยทุกๆผีทุกๆวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ณป่าช้าแห่งนี้อ่ะสาธุสาธุครับก็ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาที่อยู่บริเวณป่าช้าแห่งนี้จงเปิดโชคเปิดลาภ และกะ นำผู้ข้าให้ไปพบไปพ้อกับพระธุดงค์ด้วยเถิดสาธุสาธุอ่ะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะตามมานะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ไอ้น้อมานางเจ้าคอยเนี่ย สงสัย เป็นสัปเหร่อครับสัปเหร่อ มาหาของป่าดูมากแต่ไหนคือบกใส่เสือใส่ผ้าอ่ะตามมาครับ อ่ะ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ มาจากไหนนี่
ย่างว่าที่พุ่นนี่เขาว่า
โอ้แต่มาหาของป่าหรือว่าตรงนี้เป็นป่าช้า มาดูแลหลุมศพอยู่ปราสาทแห่งนี้บอก
บ่ครับ
อืมนึกว่าเป็นสัปเหร่อไหมตกใจหมด ไอ้ยะครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่สัปเหร่อเนาะแต่ว่าเป็น สังกาลีวัดที่วัดแห่งนี้ครับ ให้เพิ่นมา นำทางครับ เพื่อที่จะออกจากป่าช้า อ่ะจะได้เสือกบัวใส่หน่อย ให้พระธุดงค์ไปทางไหนทางที่บ่ บ่ต้องคนบ่ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นมา เอากฐินแม่นบ่ โอ้ว่าแล้วเพิ่นมาเอากฐิน เพราะว่าช่วงสองสามมื้อเพิ่น ไปธุดงค์ฝั่งลาว แต่ว่าล่าสุดนี่เพิ่น ธุดงค์ไปป่าชายแดนกัมพูชา ฝั่งเขมรครับ เพิ่นอาจสิไปโปรดสัตว์นะครับเนาะโปรดสัตว์โลกอุ้ย ยุ่งขึ้นหลาย มาพระธุดงค์ เอาละครับคุณผู้ชมครับ อีหยัง หรือว่าเจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นทัก อีหยะ ตามมาครับ ไหวไหมแม่นหมาพระธุดงค์หมดนี่ไหม ป๊าด สงสัยจะเป็นหมาพระธุดงค์ครับท่านผู้ชมครับมาจากไหนหน่อยเนาะ ซึ่งมาเที่ยวนั้นก็ได้เจ้าหมาเนี่ยนะครับได้ช่วยชีวิตไว้ ซึ่งผมเข้ามาช่วงนั้นครับได้เจอกับงูจงอางครับ งูจงอางแผ่แม่เบี้ย ถ้าหากว่าหมาเพิ่นบ่เห่าให้สัญญาณครับ ผมก็คงสิโดนเจ้าจงอางฉกแล้วครับ แต่ว่าโชคดีครับที่หมาพระธุดงค์ครับ เพิ่นซอยไว้นะครับเนาะอ่ะออกมาป่านนี้ มีอะไรไหมตรงนั้น มีอะไรไหม อย่าว่ามีงูเห่าหรือว่างูจงอางอีกนะ ไม่มีครับ นี่นะครับหมากะเป็นสัตว์ที่มีจมูกไวครับถ้าเกิดเหตุการณ์พบพ่อสิ่งสัตว์ประหลาดต่างๆหมาก็สิได้เห่าหอนให้เห่าได้รับทราบครับตามมาครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงทางออกนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเกิดอะไรขึ้นครับไม่มีลมครับไม่มีลม เพื่อขยับ สิ่งสีน้องไป หรือว่าเจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นทักทายครับสาธุสาธุ จ้ะมันนี่ผู้ขาบริมาลบหลู่เด้อมา เพื่อที่จะ หาแนวทาง จากพระธุดงค์ ถ้าหากว่าผู้ขากระทำการใดๆที่ไม่เหมาะไม่สม หรือว่าเป็นการ ล่วงเกิน มันนี่ผู้ขาต้องขอกราบอโหสิ สาธุสาธุเอาอีกนะครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าครับเจ้าป่าผู้รับสารครับ ตามมาครับตามมา ยังมีอยู่นะครับเนาะยังมีอยู่นะครับ เฮ้ยเอาละครับท่านผู้ชมครับ เสียงเอียงครับท่านผู้ชมครับ ไอ้ยะ ไม้ตกมาได้ยังไงครับ เอาละครับนี่เป็นร่างสังหรณ์แล้วครับจะเป็นลางดีหรือว่าลางร้ายครับ หรือว่ามีงูจงอางอยู่ตรงนี้ครับ เออเอาละครับท่านผู้ชมครับป๊าด ก็ไม่เหี้ยนสบาย หายมาอีกแล้วรอบบา สงสัยเป็นนายพรานครับ เอาละครับเจอทางออกแล้วครับเจอทางออกแล้ว สงสัยจะเป็นมัคคทายกวัดครับท่านผู้ชมครับ
อย่างง้อ
มาสิสอบถามอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับมาอย่างง้อพ่อ
มาจากไหนนอก นี่แล้วก็สิมาตามหาพระธุดงค์นี่ไหม
โอ้
ผมยินว่าเพิ่นมารับกฐินอยู่วัดคือเก่าแม่นบ่
ครับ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 
โอ้ ว่าอยู่ เพิ่นมารับกฐินอยู่วัดป่าแห่งนี้
ครับ
ผมก็เลยได้เดินทางออกมาทางปราสาทหลังวัด
อ๋อครับ
เพราะว่าไปทางหน้ามันระยะทางมันไกลหลายกิโล
ครับ
ก็เลยมาหลังวัด ก็เจอเหตุการณ์ต่างๆบ่ได้ก็บ่คิดว่าฝันหรอก
ครับ
อ่ะมันก็เป็นใน สังกะรีวัดเพื่อนมาพอเพิ่น
อ๋อ
อ่ะ แสดงว่าพระธุดงค์เพิ่นปฏิบัติธรรมอยู่หมู่นี้คือเก่าบ่
ก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นมาได้ล่ะ
บ่
ครับแต่ว่าบ่ค่อยข่าวมารับกฐินเห็นแล้วก็เสียไปจักไปทางใด
มารับกฐิน โอ้หายตัวลึกลับเลย
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิภาวนาเนาะให้เจ้าป่าเจ้าที่เจ้าทางเจ้าเขาเจ้าไทยเจ้าหน้าให้นี่ครับ
แต่เพิ่นอยากเห็นเพิ่นก็สิออกมาให้เห็นดอก
อืมขันสิมีโชคมีลาภเป็นบ่
ครับ
โอ้ครับนี่เป็นคำแนะนำจากอ่ารู้สึกว่าสิเป็นนายพราน
เพิ่น
มาหาของป่าบ่ครับ
ครับ ครับครับ
โอ้ได้เอียงเนี่ยนี่
อ๋อว่าสิมาหาดัก
โอ้ดักหนู
ครับ
ดักปลา ผมเห็นครั้งแรกผมว่าแต่เขมรครับไม่ใช่คนเขมรนะครับเนาะเป็นคนฝั่งไทยเรา
ครับ
อ่ะตกใจครับเกือบแลหนีเพิ่นกหน้าตากับเป็นตะยานครับจักหนวดจักเข้าเห็นไหมครับ เห็นบ่อุ้ยเป็นตะยานครับเอาละเดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ออกจากป่าแล้วเนาะผมคิดว่าเพิ่นสิปฏิบัติธรรมอยู่หม่องเถียงหม่องหั่นละ
ครับครับต้องไปเบิ่งบุญครับแต่เงี้ยแต่ว่าเพิ่นมาแต่ว่าถ้าเพิ่นไปทางไหนถ้าบ่มีบุญก็บ่เห็นเพิ่นดอก
เป็นเถียงหน้าหน่อย โอ้อะตามมาครับตามมา
ไปตามเพิ่นไปเบิ่ง
อยู่บ่เนาะ นี่เป็นนายพรานนะครับเนาะซึ่งเพิ่นก็ออกมาหาของป่าอยู่เรื่อยๆครับ นี่นะครับเนาะบังเอิญมาเจอพอดี
เอาเด้อเอาเด้อผู้ออกให้โชคดีเด้อ
ก็ได้ อ่า คุยกับเพิ่นนะครับเนาะเอาสิออกไปหาของป่าแล้วครับนะ
ครับครับ
โอ้ ครับ หัวจังไดของป่าคืออยู่ในป่าสาเนาะบ่านี่สิบ่ยานพี่หลอกแน่บ่ ครับท่านผู้ชมครับซึ่งนายพราน หรือว่าสังกะรีวัดหมู่นี้ครับหรือว่าเด็กวัดสังกะรีวัดเพิ่นก็แนะนำเนาะครับเนาะว่า พระธุดงค์เพิ่นออก มาปฏิบัติธรรมยุคนี้นะครับหลังจากเพิ่นได้รับกฐินนะครับเนาะตามมาครับ ตามมา นั่นนั่นนั่นเอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับเอาอีกแล้วครับอีจ้ะ เจ้าป่าเจ้าเขาคือแห้งแต่ครับท่านผู้ชมครับทั้งทั้งที่ไม่มีลมนะครับเนาะ ตามมาครับ ตรงนี้แหละครับ เห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับ มองหันแล้วครับ เป็นเถียงหน้าน้อยนะครับเนาะซึ่งพระธุดงค์มักจะมาปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนั้นครับ เอาละวันนี้จังไดจังไดกะขอให้ได้พบได้พ้อ เร็วๆเด้อสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับก่อนอื่นผมก็สิขอบอก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับซึ่งผมเชื่อว่าสถิตอยู่ ดอกไม้ตรงนี้ครับเรียกว่าดอกอะไรไม่รู้ครับผมมีความมั่นใจว่าต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ตรงนี้แน่นอนครับ ครับท่านผู้ชมครับเชื่อเหลือเกินครับว่าต้องมีวิญญาณ สิงสถิตอยู่ตรงนี้แน่นอนครับสาธุ สาธุ วันนี้ผู้ขา เข้ามาหาพระธุดงค์ก็ขอจงคุ้มครอง และที่สำคัญขอให้เปิดโชคเปิดลาภและกะ ให้มีโชคมีลาภเพื่อที่จะนำไปฝาก เอฟ ซี ด้วยเถิด สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับขยับไปขยับมาครับ แสดงว่าวิญญาณพระรับทราบครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตามผมมาเราสาธุสาธุเอาอีกเลยครับท่านผู้ชมครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเนาะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เอฟ ซี ครับ ที่มีโชคมีลาภกับพระธุดงค์ครับ เพิ่นกระซื้อขึ้นซื้อลงนะครับเนาะ พระธุดงค์ให้เก้าเจ็ดเพิ่นกระซื้อเก้าแปด และกะเจ็ดแปดครับเพิ่นซื้อขึ้นซื้อลงครับปรากฏว่าเข้าเต็มๆทั้งบนทั้งล่างครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ที่มีโชคมีลาภกับพระธุดงค์ด้วยครับสาธุสาธุเห็นไหมครับ ตรงนั้นแหละครับที่พระธุดงค์มักจะมาปฏิบัติธรรม ซึ่งสาเหตุที่มาปฏิบัติธรรมตรงหลังวัดป่าช้าแห่งนี้ ผมก็ได้เคยสอบถามพระอาจารย์นะครับว่าสถานที่แห่งนี้ครับ สงบครับร่มเย็น เป็นการปฏิบัติธรรมขั้นสูงได้ดีทีเดียวครับ เพิ่นว่าจังสันนะครับเนาะ ตามมาครับ นี่คือพระสายวัดป่านะครับเนาะเป็นสายวัดป่าจริงๆครับ เป็นสายวัดป่าจริงๆ อึ๊บ อึ๊บ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วครับเนาะใกล้จะถึงแล้ว สาธุเด้อสาธุจังไดจังไดกะให้ได้พบได้พ่อเนี่ยเด้อ พระอาจารย์จะฝ่าไปเสยเด้อพระอาจารย์ เอาละครับท่านผู้ชมครับ แวบๆครับไม่ใช่ครับอุ้ยไปใส่นอบานี่พระธุดงค์บานี่ เห็นแต่ปีกล้วยว่างคอลออยู่ครับท่านผู้ชมครับ ไอ้ยะ สาธุสาธุ มิตรศิรีครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ยเอาละครับท่านผู้ชมครับ เสียงดังเช่นนี้ครับ แสดงว่า เจ้าป่าเจ้าเขามันทักครับ แสดงว่าพระธุดงค์อยู่นะครับเนาะไปใส่นอบาท หรือว่าอยู่ ในป่าหมอนครับ หรือว่าเพิ่นสิไปปฏิบัติธรรมอยู่พุ่นบ่หรือจังใด ครับท่านผู้ชมครับเจอแต่ปีกล้วยนะครับเนาะ หรือว่าพระธุดงค์ เพิ่นให้โชคให้ลาภในปีกล้วยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเอาสังกะรีวัดไปเอาปีกล้วยเนี่ยไป นอดนอดไปเอาปีกล้วยมา พระธุดงค์อาจสิให้ เลขในปีกล้วยเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับเห็นแต่หมาพระธุดงค์ครับเนาะเห็นแต่หมาพระธุดงค์ครับแต่ว่าพระธุดงค์ไม่อยู่เอามาเอามาเอามา ปีกล้วยมาได้ยังไงเนี่ย ฮะ เฮ้ย เฮ้ย อีหยังน่ะ เฮ้ยน็อตเสียงอีหยังน่ะ ฮะฮะ ฮะเอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับไอ้ยะ แสดงว่า ปีกล้วย พระธุดงค์ต้องทิ้งโชคทิ้งลาภไว้ให้แน่นอนครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เอาครับเดี๋ยวผมมา ส่องตัวเลข เพื่อสินำไอ้ฝากท่านผู้ชมครับเนาะ ผมเห็นแวบๆครับปีกล้วยน่าจะมีเลขครับมีไหม เป็นได้สักกะรีวัดเห็นบ่ มามองด้วยกัน ฮึบฮึบฮึบ ครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆแล้วเนาะ ขออนุญาตเด้อขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขา ถ้าหากว่าปีกล้วยสิให้โชคให้ลาภก็จงปรากฏตัวเลขคนเด้อสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขออนุญาตนะครับเนาะขออนุญาตก่อนที่จะ นำหาพระธุดงค์ตัวครับขอดูโชคลาภจากปีกล้วยก่อนนะครับเนาะเพื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภครับ เอ๊ะเมื่อกี้ก็แวบๆอยู่นะไปใส่ระบาดนี่ เห็นแวบๆครับท่านผู้ชมครับ ใช่ไหมครับ หรือว่า ไม่ใช่ครับท่านผู้ชมครับเอาฝั่งนี้นะครับเนาะฝั่งนี้ แต่ที่ผมเห็นน่าจะเป็นเลขเจ็ดครับ เจ็ดอะไรครับ ดูกันชัดๆนะครับเนาะถ้าหากว่าท่านผู้ชมครับเห็นเป็นตัวไหนครับให้คอมเมนต์มานะครับเนาะ ไม่เห็นครับ อ่ะในเมื่อไม่เห็นนะครับเนาะก็ต้องตามหาพระธุดงค์ต่อแล้วครับ เดี๋ยววางไว้นี่นะครับเนาะวางไว้ตรงนี้ อึ๊บ ว้า ว้า เอาละครับท่านผู้ชมครับ ปกติมาทุกครั้งท่านก็จะปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้นะครับเนาะท่านผู้ชมครับยังไม่เจอครับสาธุสาธุเจ้าป่าเจ้าเขา บ่ว่าสิเป็นภูตผีปีศาจเทวดานางไม้ เทพารักษ์ทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ณป่าช้านี้ จงแสดงปาฏิหาริย์ให้ผู้ข้า ได้พบได้พ้อพระธุดงค์ได้เถิดสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับยังไม่เจอนะครับเนาะยังไม่เจอพระธุดงค์ครับ ครับท่านผู้ชมครับ กับโอ้โหว่าเพิ่นไปทางไหนนะครับเนาะหูจากแต่เด็กวัดเพิ่นว่าเพิ่นมาปฏิบัติธรรมอยู่นี่ แต่ว่าไม่รู้หายไปไหนครับ อัศจรรย์จริงๆครับท่านผู้ชมครับหายไปไหนครับ หรือว่าท่านยังไม่ปรากฏตัวนะครับเนาะ ตามมาครับตามมา ตาคือหาตัวยากนะครับท่านผู้ชมครับหาตัวยากจริงๆนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับไอ้ยะ เจอครับบาทพระธุดงค์ครับ ไอ้ยะเมื่อกี้ผมผ่านมาทางนี้ครับเดินมาตรงนี้ครับแต่ว่าไม่เห็น เอาละครับท่านผู้ชมครับ เจอบาทพระธุดงค์ครับแต่ว่าพระธุดงค์ ไปเสนอบาทนี่ เห็นไหมครับเห็นแต่ปีกล้วยและก็บาทพระธุดงค์ครับ เอาละครับหรือว่า มีเหตุอะไรเกิดขึ้นกับพระธุดงค์ครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ ไปใส่นอบาทนี่พระอาจารย์บาทนี่ ตัวไม่เห็นครับเห็นแต่บาท แต่ว่าเป็นที่น่าอัศจรรย์เหลือเกินครับท่านผู้ชมครับซึ่ง ผมกับผ่านมาหลายรอบแล้วก็ส่องดูหลายครั้งแต่ไม่เห็นบาทพระ แต่มา อีกรอบเจอบาทพระครับแต่ไม่เจอตัวพระธุดงค์ครับเอาละครับบาดนี้ ต้องนำหานำกันนะครับเนาะตามหาดูกัน สาธุเด้อเจ้าป่าเจ้าเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขออย่าให้พระธุดงค์ อย่าให้เพิ่นเป็นอย่างเด้อสาธุสาธุครับ ตามหากันต่อครับเจอแต่บาทพระธุดงค์แต่ว่าไม่เจอตัวพระธุดงค์นะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ ตามมาตามมาครับผมสังเกตเห็นหมาพระธุดงค์อีกแล้วครับ มากันเยอะเลยครับเห็นไหมครับ หมาพระธุดงค์อยู่ตรงนี้ครับแสดงว่าพระธุดงค์ต้องปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับใช่ไหม สาธุสาธุครับพระธุดงค์จริงๆครับพระธุดงค์จริงๆท่านมาเห็นอย่างน้ออยู่ในบ้าน อุ้ยครับตกใจหมดนะครับเนาะนึกว่าพระอาจารย์ เกิดอะไรขึ้นนะครับเนาะ พระอาจารย์ครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ อุ้ยครับผมตกใจไหมครับเห็นแต่บาทพระธุดงค์อยู่ตรงเถียงนาน้อยครับ ผมนึกว่าพระอาจารย์เกิดอันตรายครับ อุ้ยครับท่านผู้ชมครับพระอาจารย์จริงๆครับ ท่านก็ยังไม่ ไม่ทักตอบนะครับเนาะกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ เอาละครับไม่ทักตอบตามไปครับตามพระธุดงค์ไปครับตามพระธุดงค์ไป อุ้ย ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีปูด้วยครับปูมาจากไหน อุ้ย มีหอยนะครับมีหอยด้วยมีปูด้วยปูต้องมีแปดสิมีกี่ขา ผมขออนุญาตนับขาแล้วเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าปูเก้าขาเก้าแปดแปดเก้าออกไปแล้วนี่ เหลือแต่ขาเล็กนะครับเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหรือว่าจะเป็นแปดแปดครับ หรือว่าแปดศูนย์ แปดหนึ่ง เฮ้ยเอาละครับท่านผู้ชมอย่า ตามมาครับตามมา อุ้ย อุ้ย เมื่อกี้เจอแต่บาทแล้วครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับใช่พระธุดงค์จริงๆครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมสิขออนุญาตนำเสื่อนำสาดมาปูให้กับพระอาจารย์ก่อนนะครับเนาะมาปูให้กับพระอาจารย์ก่อน รอสักครู่ครับรอสักครู่เสร็จจากนั้นครับผมก็สิได้นิมนต์พระอาจารย์ครับ ขึ้นมานั่งตรง เถียงหน้าหน่อยนะครับเนาะรอสักครู่ครับรอสักครู่ขออาราธนานิมนต์ครับพระคุณท่าน ครับท่านผู้ชมครับไม่เชื่อจ่าลบหลู่นะครับเนาะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาถือว่าครับ
ก็เลย
แนวทางของพระธุดงค์ไม่ธรรมดาครับ
ก็ส่งผ่านรถ
ครับ
มาข้ามโค้ง
อืมครับ
ข้ามโค้งรถ
ครับ
ข้ามโค้ง
อืมครับท่านผู้ชมครับ
น้ำจิต
เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมเนาะมากราบนมัสการพระธุดงค์ด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ ขอกราบนมัสการแทน เอฟ ซี ทุกคนครับ
สาธุเจริญพรญาติโยม
ครับ ครับ อาจารย์เอ้ยอาจารย์เป็นจังได้งวดที่ผ่านมาคือยัง
เนี่ย ผ่านมาเลย อืมวันที่สิบเจ็ดนี่สิบเจ็ดนี่ไปข้ามโค้งอ่ะ
ฉิวเฉียด อืมข้ามโค้งไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
รู้สึกว่าสามเจ็ดนี่ข้ามโค้ง ครับ
บ่ผ่าน
แต่งวดที่ผ่านมาที่อาจารย์ให้วงกลมก็คือเจ็ดเก้าใช่ไหมครับอาจารย์
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า ออกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหรือว่าเก้าแปดแปดเก้า ขึ้นแต้มลงแต้ม
แม่น
มันเป็นอย่างไรล่ะครับอาจารย์คือยังขึ้นแต้มลงแต้มเนี่ย วันนี้ผู้ขาขอเจาะตาเลยครับ พระอาจารย์ครับ สิได้เอาไป ขึ้นไปลงคือเก่า ถือว่าพระอาจารย์ก็ให้แม่นอยู่ แต่ว่า มันไม่ตรงเป๊ะครับพระอาจารย์ครับ
บ่ต้อง
ครับ
รุดเต็มอยู่เต็มเดียว
ครับ พระอาจารย์ครับ คือ งวดต่อไปนี้ก็สิเป็น งวดประจำวันที่สิบหกครับพระอาจารย์เดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ซึ่งวันนี้ครับพระอาจารย์เป็นวันพระมั้ยครับพระอาจารย์ ผมก็ได้ยินข่าวว่าพระอาจารย์ธุดงค์มาจากลาวแล้วก็
รับกฐินดิ
แล้วก็มาจากเขมร
รับกฐินมารับกฐิน
อ๋อมารับกฐิน วันนี้พระอาจารย์ก็สิ
รับกฐินเบิดแล้วมัน
ธุดงค์ใส่ต่อครับอาจารย์มา
ไปแถวเก่าพุ่นละ
อืมเป็นแถวเก่าอ่ะขออนุญาตพระอาจารย์ ซึ่งเมื่อคืนนี้พระอาจารย์ในนิมิตเอียงบ่ครับพระอาจารย์ในนิมิตฝันเอียงบ่ครับ
มันได้ได้รับสิ่งของรับ
อืมรับสิ่งของ
สิ่งของอยู่พอดีเลยมารับกฐินพอดี
อ๋อ
รับ กฐินเพิ่น
มารับกฐินพอดี อืมครับ ญาติโยมมาเฮ็ดกฐินหลายบ่ครับพระอาจารย์มื้อนี้
หายอยู่
อ๋อครับ อ่ะผมก็มาบ่ทันมา รออาจารย์ตั้งแต่เช้า ผมก็กลับไปธุระเข้ามาใหม่ปรากฏว่าพระอาจารย์จากเสียไปใส่ ผมก็ได้เจอในพานในป่านี่ละเพิ่นว่าอยู่แถวนี้ละว่าซั่น ผมเข้ามาตอนแรกกลับบ่เห็นครับอาจารย์มารอบสอง หากลับบ่เห็นอีก โง่ไปโง่มากครับจู่ๆเห็นบาตรพระอาจารย์ว่างอยู่หมองเทียงหน้าหน่อยแต่ว่าพระอาจารย์ไม่เจอครับ ผมก็สงสัย ว่าอาจารย์ไปปฏิบัติธรรมอยู่แถวไหน อาจารย์ไม่ได้เอาบาตรไปบ่ครับ
พอดีไป
เอ้าผมมาคือบ่เห็นตอนแรกบาตรก็บ่เห็นตัวอาจารย์ก็บ่เห็น อ่ะครับท่านผู้ชมครับ แนวทางงวดต่อไปนะครับเนาะ งวดต่อไป กลับมาลุ้นกันนะครับว่า พระธุดงค์ครับ จะเจาะให้ตัวไหนครับ เอาละครับหลังจาก ได้ ธุดงค์กลับจากฝั่งลาวและเขมรมารับกฐินที่วัดป่า ชายแดนกัมพูชาแห่งนี้ครับ มาลุ้นกันละครับ งวดนี้พระอาจารย์ สิให้ตัวใดนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ จะได้ครับพระอาจารย์สรุป มีจักโตครับพระอาจารย์
สี่
ขอแข็งๆหน่อยเด้อครับพระอาจารย์
แต่ก็ เนี่ยนะสองหานะ
อืมสองห้า คู่ขี่งวดนี้พระอาจารย์เน้นให้สองห้านะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับงวดนี้สามตัวไม่มีนะครับเนาะไม่มีสามตัวครับ
บ่บ่มีอ้าว
มีแค่สองตัวนะครับเนาะ มีแค่สองตัว
ขึ้นขึ้นแต้มไกลๆกันในสองหกมัน
อืมครับ อืมเอาละครับท่านผู้ชมครับ
สองหก
มาดูกันครับว่าเลขพระอาจารย์ งวดนี้ครับ จับเป็นตัวไหนครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวครับห้าตัว
เล่นหางเดียว
ครับ
สองหาเอา มันสักตัวรอง
เป็นอย่างน้องอาจารย์ที่ยังขึ้นแต้มลงแต้มเก้าเจ็ดแต่ว่าออกแปดเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดแต่ว่าออกเก้าแปด เป็นอย่างน้องครับอาจารย์
ให้ญาติโยมไปขึ้นแต้มลงแต้มเอา
อืม
อันนี้ให้ หางเดียว สองหา
อ๋อสิเจาะให้สิสิเจาะให้เม็ดเดียวเลย
เห็นบ่จ่อให้ สองหาสอง สองหกกับสองเจ็ดนี่แหละขึ้นขึ้นแต้มลงแต้มให้
อืม ครับ วันนี้เป็นยังไงครับอาจารย์นี่ความมั่นใจเป็นไงครับอาจารย์
มันใจร้อยเปอร์เซ็นต์หรือสองหา
อ๋อ อ๋อสองห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ สาเหตุที่อาจารย์มั่นใจก็คือ หลังจากเดินทาง มาจาก ป่าชายแดนลาวครับแล้วก็ป่าชายแดนเขมรมารับ กฐินที่วัดป่าแห่งนี้นะครับเนาะ ผมคิดว่าพระอาจารย์อาจจะ
อันนิมิตอันฟันนิมิตนั่นเห็นโยมสองคนมันเอาของมาถวาย
แนมเห็นนะครับ อืม นิมิตฝันเห็นโยมสองคนเอาของมาถวาย
ถวาย
แต่จากปากพระอาจารย์ที่ชอบชอบก็คือ
สอง
ที่ว่า
สองหา
อ๋อที่มักก็คือสองห้า สองห้าห้าสองนะครับเนาะ ถ้าหากว่าตรงจิตตรงใจก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาครับ
รับกฐินพอดี
ครับกลับมารับกฐินนะครับเนาะ หลังจากได้
กฐินกระเบิดนะ
อืมกฐินเบิดแล้วก็สิได้ธุดงค์ต่อที่บ้าน
แม่น
ไปปฏิบัติธรรมสิไปฟังเลยครับอาจารย์มาเนี่ยเขมรหรือว่าลาว
ไปแถวลาวพุ่นละ
ไปแถวลาวบ่ผมไปเขมรบ่ครับอาจารย์เขมรก็คือบ่ปานใดมั้งตอนนี้
เขมรบ่บ่
แต่ก็บ่เสี่ยงเนาะ
บ่เสียอันตราย
เพราะว่า อาจสิถือกับระเบิด เอาละครับท่านผู้ชมครับ พระธุดงค์ให้นะครับเนาะก็คือสองห้าครับให้เป็นแนวทางครับสองห้า อ่า ถ้าหากว่ามันตรงจิตตรงใจก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะแต่ว่าที่ เต็มเต็มครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชม เบิ่งนะครับเนาะว่าเต็มเต็มพระธุดงค์ให้ตัวไหนบ้างครับครับท่านผู้ชมครับเต็มเต็มนะครับเนาะเต็มเต็ม งวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ซึ่งทั้งหมดมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขุมนะครับเนาะ
สองหาก็แปดหา
ห้าขุม ซึ่งพระธุดงค์ชอบตัวไหน
สองหาง
ท่านก็จะวงกลมให้ครับเอาละครับวงกลมนะครับมีอยู่สองเม็ดเท่านั้นนะครับเนาะ มีอยู่สองเม็ดเท่านั้น ที่พระอาจารย์วงกลมให้ครับก็คือครับสองห้าและแปดห้าครับ ส่วนสองเจ็ดเก้าสองสองหกอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมสินำไปพิจารณาแล้วครับ ซึ่งสองหานี่พระอาจารย์ ได้ฝันเนาะเนาะ ได้นิมิตว่ามี ผู้ชายสองคน ได้นำ สิ่งของมาให้ ซึ่งพระอาจารย์ก็ตีเป็นสองหาแล้วครับ ส่วนแปดหานี่บ่แม่นนิมิตบ่ครับพระอาจารย์เป็นเลขคำนวณหรือจังไงครับ
คำนวณ
เป็นเลขคำนวณ เอาละครับท่านผู้ชมครับ งวดประจำวันที่สิบหกแล้วเนาะถ้าหากว่าท่านผู้ชมเห็น ก็ให้แคปหน้าจอไปครับ พระอาจารย์ครับผมอยากให้พระอาจารย์ย้ำ เคาะอีกครั้งหนึ่งว่าตัวเด็ดๆตัวไหนครับพระอาจารย์ที่เด็ดที่สุดที่พระอาจารย์คิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นสองห้าเนาะเนาะเป็นสองห้า อันนี้คือย้ำครับสองห้า แปดห้าแล้วครับพระอาจารย์
อันนั้นกันนี่ด้วยกัน
แปดห้าก็เน้นครับสองเม็ดเนาะเนาะสองเม็ดก็คือสองห้าและแปดห้าครับ เอาละครับถ้าหากว่ามันตรงจิตตรงใจก็ให้ท่านผู้ชม
ลอตเตอรี่ไว้
นำไปพิจารณาครับเนาะ หรือว่าไปซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบครับ สองห้าและแปดห้านะครับเนาะ ส่วนสองเจ็ดเก้าสองสองหกอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมสินำไปพิจารณาครับ ถ้าหากว่ามันตรงใจ หรือยังไง ก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งแล้วเนาะถ้าหากว่าไม่ตรงใจครับก็เลื่อนผ่านครับนี่คือแนวทางของพระธุดงค์ สายเขมรและลาวครับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดปีหกแปดครับท้ายสุดสุดท้ายนี้นะครับเนาะผมก็ขออาราธนาครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะครับ บารมี อันแก่กล้าของพระธุดงค์ที่ได้ปฏิบัติธรรมสะสมบารมีครับจงดลบันดาลครับให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะจง โชคดีและก็ให้สมหวังสมปรารถนาครับให้ถูกรางวัลที่หนึ่งครับสำหรับวันนี้ครับผมชินบาร์เบอร์ Studio ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมก่อนครับครับสวัสดีครับ อย่าลืมแคปหน้าจอนะครับเด้อ